ช่วงอร่อยกับผลิตภัณฑ์ TFM วันนี้เรามีเค้กหน้าเนยสดมันม่วงมาฝากกันค่ะ วิธีทำบัตเตอร์เค้กเริ่มจากผสมแป้งเค้กตราริบบิ้น ผงฟู และเกลือป่นเข้าด้วยกันเตรียมไว้ค่ะ ตีเนยสดชนิดเค็มกับน้ำตาลทรายด้วยความเร็วปานกลาง สิบ นาที เติมไข่ไก่ทีละฟองจนครบ ตามด้วยกลิ่นวานิลา ลดความเร็วลงต่ำ เติมแป้งที่ผสมไว้และนมข้นจืด ตีผสมจนเข้ากันดีแล้วปิดเครื่อง เทเค้กลงในพิมพ์ที่เตรียมไว้ นำเข้าอบที่อุณหภูมิ สามร้อย องศาฟาเรนไฮต์ ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า นาที นำออกจากพิมพ์แล้วพักไว้ให้เย็นสนิท เตรียมไว้ค่ะ วิธีทำหน้าเนยสดมันม่วง ตีเนยสดชนิดเค็มกับน้ำตาลไอซิ่งจนกระทั่งขึ้นฟู เติมมันม่วงบดละเอียด ตีจนส่วนผสมพอเข้ากัน เตรียมไว้สำหรับแต่งเค้ก วิธีประกอบเค้ก หั่นเค้กบริเวณด้านบนออก กดเค้กด้วยพิมพ์วงแหวน ตักหน้าเนยสดมันม่วงใส่ลงในพิมพ์วงแหวน ปาดหน้าเค้กให้เรียบ นำเข้าแช่เย็นจนเค้กทรงตัวดี นำออกจากพิมพ์วงแหวน ตัดเป็นชิ้นตกแต่งด้วยบัตเตอร์ครีม วางมันม่วงกดเป็นรูปดอกไม้และช่อสะระแหน่ แค่นี้ก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟกับเมนูเค้กหน้าเนยสดมันม่วง แค่มีผลิตภัณฑ์ TFM ติดครัว ก็อร่อยกันได้แล้วล่ะค่ะ